พระมหาธรรมราชาลิไทยเนี่ยต้องบอกว่ามีการพยายามเคลมบางอย่างจากสมเด็จปู่เยอะพอสมควรเช่นการเอาชื่อปู่มาตั้งชื่อตัวเองเนี่ยนะครับศรีสุริยพงศ์รามมหาธรรมราชาธิราชเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
หรือการบอกว่าปู่ทำนั้นฉันก็ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลายๆจุดนะฮะเพราะว่า
อืม
พญาลิไทยเนี่ยต้องบอกว่าตอนขึ้นครองราชย์อ่ะไม่ได้มาโดยโรยด้วยกลีบกุหลาบนะฮะแต่จารึกวัดป่ามะม่วงบอกว่ามีการอภิเษกยัดยันโดยการปราบดาภิเษกฮะคือท่านลงมาจากศรีสัชนาลัยนะครับมายึดเมืองสุโขทัยจากใครก็ไม่รู้ที่เป็นอริราชศัตรูของท่านนะ
อืม อืม อืม
เวอร์ชันภาษาเขมรใช้คำว่าใช้ขวานฟันประตูเมืองหรือประตูวังเข้าไปเลยนะฮะ
อ่า
มีความแบบ
บู๊มาก
ใช่ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์น่าจะต้องการ สิทธิอำนาจบางอย่างก็เลยพยายามอธิบายว่าอ๋อสิ่งต่างๆที่ปู่ฉันทำมาตั้งแต่อดีตอ่ะมันก็มาเกิดในยุคฉันด้วยเหมือนกัน
อ่า